สวัสดีคุณผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งครับ สบายดีนะฮะ <laughs> ต้องทักทายพี่น้องประชาชนลาวด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่ารับชมกันอยู่นะครับทางเกาหลีใต้พูดไม่ได้นะครับ <laughs> ทางเกาหลีก็ดูนะฮะอ่าทางลาวเด้อ แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับอ่ะขอสื่อสารเป็นภาษากลางแล้วกันเนาะเพราะว่าหลายๆภาคก็อยู่ดูอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นอ่าทางเหนือทางใต้ ทางตะวันออกนะครับแล้วก็อีสานอ่ะ แล้วก็จะพูด หลายๆภาษา อ่ะตอบปัญหาหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับบางท่านที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะเลี้ยงไก่บ้านแล้ว มันมีปัญหาตรงนู้นตรงนี้นะครับ อ่าหนึ่งนะฮะผมก็ไม่ได้ขึ้นข้อความให้นะครับ บอกว่าอากาศ อ่าร้อนนะฮะ ก็ตายไม่ตายนะครับ ไก่อากาศร้อนไม่ตายนะครับถ้าเป็นไก่พันธุ์ไก่เนื้อ หรือไก่ไข่ไม่แน่นะครับแต่ว่าส่วนน้อยครับถ้าตายเพราะว่าอากาศไม่ถ่ายเท เนาะ อากาศร้อนไม่ตายฮะเขามีดินนะครับมีดินเล่นครับนู่นนะฮะมีดินทรายเขี่ยตามต้นไม้อะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้เขาไม่ตายนะครับอากาศร้อน นะฮะถ้าตายแสดงว่าอากาศไม่ถ่ายเทนะฮะสองนะฮะหน้าฝน หน้าฝนเนี่ย บอกว่าอุ้ยโดนฝนก็ตายนะครับไม่ตายครับการแก้ไขของเราก็คืออะไรครับ ก็คือ ไม่ปล่อย เนาะไม่ปล่อยตอนช่วงฝนตกนะฮะ เพราะว่าไก่จะป่วยครับเป็นหวัดเออเป็นหวัดนะฮะหวัดหน้าบวมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นคือตายส่วนใหญ่จะเป็นไก่เล็กๆนะฮะไก่รุ่นนี้ไม่เป็นไรนะครับไก่เล็กๆก็ไม่ต้องปล่อยครับในช่วงหน้าฝนเนาะ อ่ะอันที่สองนะฮะตอบปัญหานะอันที่สามครับในเรื่องของอากาศหนาวครับ อากาศหนาวก็ไม่ตายหรอกครับ <coughs> ถ้ารู้จักป้องกันนะฮะอากาศหนาวก็ อ่าหนึ่งหาอะไรบังลมหน่อยครับ เช่นสแลนเช่นสังกะสีอะไรอย่างนี้นะฮะบังลมไม่ให้ลมเข้าเพราะว่าไก่ไม่ชอบลมเท่าไหร่ ถ้าลมมาก็จะป่วยครับเหมือนเดิมฮะเป็นหวัดหน้าบวมเหมือนเดิมนะฮะหรือโรคต่างๆแต่หน้าฝนเนี่ย อ่าก็ต้องระวังเรื่องยุงครับฝีดาษเนาะ ฉะนั้นก็ต้องหาวิธีป้องกันครับโดยการฉีดวัคซีนก็ดีนะฮะหยอดวัคซีนก็ดีหรือว่าจะอ่าป้องกันด้วยวิธีอื่นๆครับ หรือสุมไฟให้ไก่ให้มันควันอย่างนี้ก็ได้นะฮะ นี่คือปัญหาที่ต้องแก้ไขครับ แต่ส่วนในเรื่องของ อ่านกกาอย่างนี้เนาะนกไม่กินอยู่แล้วครับกาเนี่ยมีปัญหา กาจะมีปัญหากับไก่เล็กๆครับ ไก่รุ่นนี้ไม่เป็นไรนะฮะปล่อยตามธรรมชาติได้ รุ่นเล็กๆประมาณเดือนครึ่งครับอันนี้อากาไปได้นะหรือเล็กๆกว่านั้นนะฮะ เห็นไหม เรื่องของกานะครับแล้วก็ ในเรื่องของ เอ่อสุนัขนะครับอ่าสุนัขมีปัญหาครับอันนี้จริง ใครที่ปล่อยตามธรรมชาติแบบนี้นะครับเหมือนผมอย่างนี้นะฮะปล่อยแบบนี้ อันนี้ให้ระวังหน่อยนะครับเพราะเจอมาแล้วนะฮะไม่ใช่ไม่เจอ เจอมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับโอ้สองสามสี่ <laughs> รอบแรกเนี่ยนะครับหมดไปประมาณหกสิบตัวนะฮะรอบที่สองเนี่ยน่าจะประมาณสี่สิบได้นะฮะ ก็โอ้ ผมก็ท้อนะครับว่าจะทำยังไงต่อเพราะว่ามัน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 ขาดทุนครับเจอปัญหาอย่างนี้เนาะเราก็หาวิธีป้องกันครับเนี่ยฮะ ป้องกันก็คืออย่างนี้ครับ คอก บางคนอุ้ยหมาตะกุยขึ้นได้นะครับมันต้องสกอตจัมเท่านั้นฮะถึงจะขึ้นได้นี่ครับเรามีสามชั้นฮะ เหล็กนะฮะ เข้าได้ถือว่ามันเก่งมากเลยฮะ เนี่ยนี่ข้างบนมันมันตะกุยไม่ได้หรอกครับ ถ้ามันตะกุยขึ้นได้แสดงว่าถ้ามันหิวโหยจริงๆนะฮะแต่มันก็เข้าไม่ได้ครับเข้าได้ก็ออกไม่ได้ เนาะ นี่ฮะก็หาวิธีป้องกันแบบนี้ครับ อันนี้มีปัญหานะเพราะว่าถ้ามาทีเดียวเนี่ยนะครับหมดทั้งฝูงนะฮะคือกัดเล่นๆนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้แบบกัดกินอะไรฮะนี่ฮะ อันนั้นก็เป็นปัญหาหนึ่งอ่ะก็หาวิธีแก้ไขเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันต้องเป็นบทเรียนลองทำเองดูก่อนจะได้เห็นปัญหานะครับแต่ผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับเลี้ยงไก่บ้านหรือเลี้ยงไก่อะไรก็แล้วแต่นะครับเริ่มจากน้อยๆไปหามากอย่ากระโดดตุ้มเดียวเลยนะครับโอ้ยเขาทำได้กลัวบ้างนะฮะร้อยตัวเลยนะฮะสองร้อยสามร้อยอย่างงี้นะครับระวังนะฮะ หนึ่งต้องมีทุนครับทุนในการหมุนเวียนก็คืออาหารครับ ถ้าปลูกข้าวเองไม่มีปัญหานะฮะปลูกข้าวเปลือกอ่ะ ข้าวเปลือกมีโรงสีเป็นตัวเองอะไรอย่างนี้ไม่มีปัญหานะแต่อันนี้ทั้งซื้อทั้งหมดเนี่ยมีปัญหานะครับ นะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะตอบคำถามเรียบร้อยเคลียร์นะฮะสำหรับคนที่คิดกำลังจะเลี้ยงอยู่บางคนเขาไม่ประสบความสำเร็จครับก็เหมือนผมที่เคยทำคลิปเลยนะฮะว่าถึงข้อสองก็คืออะไรฮะเห็นเขาทำก็ลองทำดูพอทำแล้วเจอปัญหาก็ถอยถอยแล้วก็มีปัญหาครับ ปัญหาก็คือไม่เดินต่อนะฮะ แล้วก็พอเจอปัญหาปุ๊บก็ไม่แก้ไขครับ แล้วก็โอ้ยเจ๊งคุณอย่าฝันมากมายเลย อ่าเลี้ยงไก่บ้านเดี๋ยวตลาดก็มี <laughs> ต้องหาตลาดก่อนนะครับ ใครจะทำอะไรยังไงเนาะมันต้องมีตลาดก่อนลองรับไปสำรวจดูซิเอ๊ะหมู่บ้านนี้เขาต้องการไก่ไหมเขาบริโภคไก่ไหมหรือเขาบริโภคปลาหรือของป่าอย่างเดียวเออ ก็ต้องไปหาตลาดก่อนนะครับไม่ว่าตุ้มเดียวเลี้ยงมาเอาไม่มีตลาดปล่อยโอ้ยโลละหกสิบฉันก็ต้องขายอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือทำธุรกิจไม่ได้แต่ถ้าจะเลี้ยงทำอ่าปกติอย่างนี้ครับเลี้ยงเพื่อความสบายใจเลี้ยงเพื่อสบายตาเพลินดีเออไม่เป็นไรฮะอันนี้เนาะ ก็เอามาบริโภคเองด้วยนะครับเหลือก็ขายอย่างนี้พอเพียงก็ได้ครับ เนาะจะได้ไม่มีปัญหานี่ฮะเช่นผมปล่อยอย่างนี้ก็คืออะไรครับให้เขากินปลวกเองฮะ <coughs> อันนี้คือปล่อยกึ่งขังกึ่งปล่อยนะ ตอนเช้าก็กินอ่าอาหารปกติครับหัวอาหารผสมข้าวเปลือกผสมอ่าวิตามินผสม ผักอะไรอย่างนี้นะฮะกล้วยอย่างนี้นะ ก็ตอนนี้ฮะปกติก็ปล่อยออกมาอย่างนี้ก็หากินเองนะครับอ่ะตอบปัญหาเคลียร์เรียบร้อยนะครับใครที่คิดจะเลี้ยงก็เลี้ยงจากน้อยไปมากนะครับเจอปัญหาอะไรยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ